เกมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบ เป็นโปรแกรมประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ระหว่างเชลซีทีมอันดับที่ สาม รับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์รองจ่าฝูง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเชลซีและท็อตแนมฮอสเปอร์เก็บชัยชนะรวดทั้ง ห้า นัด ขณะสถิติการพบกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นัด เชลซีชนะ หกสิบสี่ สเปอร์ชนะ สี่สิบเจ็ด และเสมอกันทั้งหมด สามสิบหก นัด ความพร้อมของเชลซีนัดล่าสุดบุกชนะแลนส์มาได้ สองประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมนี้ไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนหรือบาดเจ็บ แต่ยังได้คริสเตียนพูลิสิตปีกตัวเก่งสลัดเดียงกลับมาลงสนามได้อีกด้วย ส่วนนักเตะอย่างลิสเจม เอ็นโกโลกองเต้ ติโมแวนเนอร์ และฮาคิมซีเยกจะเป็นกำลังสำคัญของเกมนี้ ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะลูโดโกเลส สี่ประตูต่อศูนย์ในยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมนี้จะขาดกองหลังอย่างโทบี้อันเดอร์เวเรลที่ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียว ส่วนอูโกโยลิส เอริกไดเออร์ และสตีเวนเบิร์กไวน์จะพร้อมในเกมนี้ รวมถึงดาวยิงฟอร์มฮอตอย่างแฮร์รี่เคนและซนฮึงมิน ที่จะมาลงล่าตาข่ายด้วย การเจอกันของทั้งสองทีมถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังพอเหมาะพอเจาะหลังฟอร์มกำลังดีวันดีคืนทั้งคู่ และยังมีศักดิ์ศรีเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ค้ำคอ แต่ก็เชื่อว่าเกมนี้ช่วงต้นอาจจะดูอึดอัดเพราะสไตล์ของโค้ชทั้งสองทีมที่จะสั่งให้ลูกทีมเล่นด้วยความระมัดระวัง แต่หากมีประตูเกิดขึ้นเกมจะเปิดแลกกันสนุกแน่ ซึ่งหากจากขุมกำลังยังคงชื่นชอบไปยังสเปอร์ที่มีแฮร์รี่เคนและซนฮึงมิน รวมไปถึงแกเรตเบลที่กองหลังเชลซีจะประมาทไม่ได้ และสามผสานนี้ดูจะเฉียบคมกว่าแนวรุกเชลซีที่ขอมองไปที่สเปอร์จะบุกไปเฉือนชนะไปได้ และกลับมารั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ส่วนอีกคู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่น่าสนใจคงต้องเป็นเซาท์แฮมป์ตันรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผลงาน ห้า นัดของทั้งสองทีมเซาท์แฮมป์ตันชนะ สาม เสมอ สอง ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สาม แพ้ สอง ขณะสถิติการพบกันมีมา แปดสิบแปด นัด เซาท์แฮมป์ตันชนะ สิบเจ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ ห้าสิบ เสมอไป ยี่สิบเอ็ด เกมนี้หลายคนมองว่าเซาท์แฮมป์ตันจะดูเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิดหน่อยเนื่องจากฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวามากกว่า แม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเพิ่งเก็บชัยชนะ สาม นัดติดมาก็ตามซึ่งเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้มักเล่นได้ดีกับทีมใหญ่และเกม pressing ที่ดี แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังคืนฟอร์มได้เหมือนกัน จึงมองว่าคู่นี้คงจบ เก้าสิบ นาทีแบบเสมอแบ่งแต้มกันไป